การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันตัวละคร limited ตัวที่ สาม อย่าง Yao ก็จะมาในเซิร์ฟ global ของเราแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าไอ้ตัวละคร Yao นี่เป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ ถ้าถามว่า Yao เก่งตรงไหนตอบได้แบบตรงๆเลยครับว่า Yao เก่งตรงที่ว่าตัวคูณ damage ของ Yao เวอร์เกินไป เวอร์จนตัวละครตัวอื่นๆนั้นต้องอายกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าตัวคูณ damage ของ Yao จะเวอร์แค่ไหน มันก็มากับสิ่งที่เราต้องจ่าย อย่างเช่น เพื่อนสักคนในทีม ซึ่งตัว Ultimate Skill ของ Yao นะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเลือกเพื่อนหนึ่งคน เพื่อที่จะมาเป็นตัวละครบูชายัญให้กับ Yao ซึ่งพอสังเวยไปแล้วเนี่ยตัวของ Yao เนี่ยก็จะเปลี่ยนโหมดกลายเป็นโหมดพระอาทิตย์ดับแสง หรือจะเรียกว่าสุริยคราสอะไรก็ได้ ไประยะเวลา สิบห้า วินาที ซึ่งตัว Ultimate Skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งพอเปลี่ยนโหมดนี้มา Energy ของ Yao จะเต็มทันที คุณสามารถที่จะกดใช้ skill ได้เลย ซึ่งไอ้ skill เนี่ยมันมีความแรงสูงสุดถึง สามพันเปอร์เซ็นต์
Oh my god!
เป็นการโจมตีทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ จะใช้เวลาประมาณ สาม วินาทีในการโจมตี แต่ว่าข้อระวังของ skill นี้นะครับ ก็คือพอ Yao เนี่ยใช้ Ultimate Skill ตัวนี้เสร็จปุ๊บ Yao จะกลับไปสู่โหมดปกติ รวมไปถึงพลังโจมตีที่ได้สืบทอดจากเพื่อนที่สังเวยไปหายนะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยอยากจะใช้ Yao ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณจะต้องจับเวลาของ Yao นะครับ แล้ววิธีการดูว่าไอ้เจ้าโหมดสุริยคราสหรือว่าโหมดพระอาทิตย์ดับแสงที่ผมได้พูดมาเนี่ย มันจะหมดกี่โมง เราเนี่ยสามารถดูได้จากตัวพระอาทิตย์สีดำเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันหมุนมาจนถึงหัวของ Yao เมื่อไหร่ อันนั้นคือหมด แต่ว่าบางทีมันก็จะไม่ทัน มันอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนจาก Animation Canceling อะไรนิดหน่อย แต่ว่าส่วนมากก็จะทันนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ แต่ความจริงก็กดๆไปเถอะ อ๋อ แล้วการโจมตีปกติของ Yao นะครับ ถ้าเกิดว่าตัว Energy ของ Yao เนี่ยเต็มอยู่ นางจะได้รับ Attack Speed เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากตัวของ skill ติดตัวของนาง ทีนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย นี่มันไก่ย่าง Burn มันอยู่ตรงไหนนะ burn มันอยู่ที่ Passive Skill ครับ ซึ่งถ้าคุณอัพเต็มเนี่ย burn ของเหยาจะทำ damage สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเหยาเลยนะ ซึ่งไอ้พลังโจมตีนี่คือมันรวมไปถึงพลังโจมตีที่บวกจากการบูชายัญแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมันเลยยิ่งทำให้ burn ของเหยาเนี่ยแรงมากนะครับผม และยังไม่พอในการโจมตีปกติของเหยา ถ้าโจมตี สี่ ครั้ง ในการโจมตีครั้งที่ ห้า จะทำการโจมตีและทำให้ศัตรูติด burn และการโจมตีครั้งนี้จะทำ damage มากสุดถึง สี่ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นบอกนะครับว่าเหยาเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้แบบ และทีนี้ทุกคนอาจจะบอกว่า เอ้า แรงแล้วไงอ่ะ มันไม่มีการ break core อ่ะ ตัวของเหยาอ่ะ เออ มันจะเทียบกับตัวอื่นๆได้หรือเปล่า มีครับ อยู่ที่ Exclusive Climb Band ของเหยานะฮะ เหยาจะทำการโจมตี ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เข้าที่คุณอัพ Exclusive Climb Band และทำ Core Damage หนึ่ง core ด้วยกันกับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะการโจมตี ซึ่งระยะการโจมตีของเหยานั้นก็
Ah, I'm die.
แน่นอนครับว่าการโจมตีนี้แปะ burn ให้กับศัตรูด้วย และใช้ได้ สอง ครั้งต่อเกม แต่ไอ้สองครั้งต่อเกมเนี่ยไม่ติด cooldown ครับ เท่ากับว่าตัวของเหยาเนี่ยสามารถที่จะ break core พร้อมกันได้ถึง สอง อัน ซึ่งไอ้ความแรงของเหยาเนี่ยรับประกันว่าแรงทะลุนรกจริงๆครับ ผมบอกได้เลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเอานางมาใช้เล่นในตัวของ Broken Frontline ระดับ High Risk เนี่ยได้สบายๆเลย เพราะว่าตัวของนางเอง damage นางเนี่ยทะลุจริงๆครับ ทะลุแม้กระทั่งตัวของบอสที่มีการกันเวท เพราะฉะนั้นตัวของเหยาเนี่ยสามารถแบกคุณจนทำให้คุณสามารถมาสนุกกับ Dark Zone ได้ Welcome ทีนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า อ่า เหยาเนี่ยเปิดอยู่แล้วล่ะโหตัวเก่งขนาดนี้ แล้วจะต้องอัพ skill เท่าไหร่ ใส่ Climb Band อะไร หรือว่าข้อมูลต่างๆอะไรหาได้ที่ไหน ผมขอแนะนำเว็บเว็บหนึ่งครับ เว็บ ซิน เว็บนี้บอกได้เลยนะครับว่าเป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูลมาแทบจะครบที่สุดแล้ว และแน่นอนครับ เขาไม่ได้จ่าย แต่เขาดีจริงครับผมเลยโฆษณาให้เขา ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูว่าตัวละครตัวไหนต้องการใส่อะไร อัพ skill ไหนก่อน อัพ skill แค่ไหน คุณสามารถมาที่เว็บนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description ครับผม และถ้าเกิดว่าคุณถามว่าตัวไหนล่ะเหมาะสำหรับการเป็นเครื่องสังเวย เว็บนี้ก็ช่วยคุณได้เหมือนกันครับ คุณไปที่ฟิลเตอร์ในการหา Sinner นะครับผม มีฟิลเตอร์มากมายให้คุณเลือก เราเลือกไปที่ตัวของ Max Attack นะครับผม เราจะเห็นได้ว่าตัวละครที่เหมาะสำหรับการเป็นเครื่องสังเวยมากที่สุดก็คือตัวของ Crash ซึ่งมี Attack สูงสุดเมื่ออัพเต็มถึง เจ็ดร้อยสามสิบ ห้า รองลงมาก็จะเป็นตัวของไอรีนนะครับที่มีอยู่ เจ็ดร้อย เบียนก้ายังไม่เข้าไม่พูดถึง เอติ หกร้อยแปดสิบสี่ ชาโรม หกร้อยแปดสิบสาม แล้วก็ตัวอื่น เป็นต้นไปคุณสามารถมาดูได้เลยครับ หรือคุณจะฟิลเตอร์อีกก็ได้ว่าเป็นตัวโจมตีเวทเท่านั้นเพราะว่าทีมที่คุณเอามาเล่นกับตัวของเหยานั้นส่วนมากก็เป็นทีมโจมตีเวทอยู่แล้ว เราก็สามารถฟิลเตอร์ได้อ่าอันดับหนึ่งก็จะมีตัวของไอรีน เอติ ชาโลม เซอร์เพน แล้วก็ลาเวน อันนี้คือ ห้า ตัว top นะครับผม ซึ่งแนะนำว่าเวลาคุณจะเลือกเครื่องสังเวยนะครับ คุณต้องดูว่าการที่ให้เหยากินกับการที่ปล่อยตัวละครตัวนั้นเอาไว้ทำ damage หรือว่าทำประโยชน์เนี่ยอะไรมีมากกว่ากัน แน่นอนครับว่าอย่างตัวของชาโรมอย่างนี้ ปล่อยเอาไว้จะมีประโยชน์มากกว่า เพราะฉะนั้นตัวที่ผมแนะนำจริงๆ น่าจะเป็นตัวของเอติซะมากกว่า ถ้าคุณมี โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมีถึง เอส สี่ แล้วก็คุณกินเอติได้อร่อย แถมยังได้ประโยชน์ด้วย เนื่องจากว่าตัวของเอติ เอส สี่ นั้นจะส่งมอบตัวของ gem เอาไว้ที่พื้น ซึ่งไอ gem เนี่ยสามารถเพิ่มไม่ว่าจะเป็นลด damage จากการโดนโจมตี การเพิ่มพลังเวท หรือว่าการเพิ่ม Attack Speed เรียกได้ว่ามังกรเป็นโปรตีนสำหรับนกอย่างดี ซึ่งแน่นอนครับว่าพอพูดถึงเหยาแล้วจะไม่พูดถึงอีกตัวละครหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะว่านางมาคู่กันอย่างตัวของตู้รั่ว ตู้รั่วนั้นเป็นตัวละครตัวแรกในเกมที่มีความสามารถชุบชีวิต คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงได้บอกตอนต้นคลิปว่าถ้าคุณไม่มีเหยาคุณไม่ต้องเปิดหรอกตู้รั่ว แต่การที่ตู้รั่วมาเนี่ยทำให้เหยาสามารถที่จะ ฆ่าเพื่อนแล้วก็ชุบฆ่าเพื่อนแล้วก็ชุบได้มากสุดถึง สาม ครั้งจาก Exclusive Comeback ของตู้รั่ว ถ้าคุณอัพเต็มนะ นั่นจึงทำให้ตู้รั่วเป็นตัวสำคัญเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้เหยาใน เกมระยะยาวนะครับ อย่าง Tide of Ashes แต่ว่า Tide of Ashes อันใหม่ยังไม่มาในเซิร์ฟจีน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยังพูดไม่ได้มากว่าตัวของเหยานั้นเก่งแค่ไหนใน Tide of Ashes เรื่องต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่อง ทีม burn กันบ้างดีกว่า ทีม burn ถ้าให้พูดจริงๆแล้ว มันก็คือทีม Light Loss แต่เป็นทีมเวท แต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวของเหยานั้นโกงกว่าตัวของเดรย่าอย่างมาก คือเหยานั้นเรียกได้ว่าแทบจะโซโล่โดยที่ไม่ต้องมีตัวแปะ burn ตัวอื่นๆเลย ถ้าจะให้มีตัวแปะ burn จริงๆ ดูแล้วมีแค่ทริสทัลตัวเดียวก็จะพอแล้วครับ เพราะว่าทริสทัลเนี่ยเป็นตัวละครที่นอกจาก break core ได้สองแล้วเนี่ยยังเป็นตัวละครที่สามารถที่จะ buff damage ได้อย่างบ้าคลั่งมากนะครับ ส่วนตัวละครใหม่ที่จะมาพร้อมกับเหยาอย่างน้องหยานหยานเนี่ย ผมมองว่า ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นทีม burn คุณก็ใส่น้องหยานหยานก็ได้ เพราะว่าตัวของน้องหยานหยานเองนั้น เป็นตัวละครที่มีการ detonate burn detonate หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมีสถานะแปะ burn อยู่น้องหยานหยานจะสามารถที่จะทำให้สรุปรวบยอด damage แล้วเกิดขึ้นภายในครั้งเดียว โดยที่ไม่ต้องรอเวลาเป็นวินาที อย่างที่บอกไปอยากจะเล่นทีม burn ก็ใส่แค่ทริสทัลก็พอ นอกนั้นก็เป็นตัวละครตัวอื่นๆเอาไว้ buff อะไรตามใช้สอยแล้วครับ มันจะเป็นที่ต้องปั้นน้องหยันหยานก็ได้ มันจะไม่เหมือนกับทีมไลลอส ทีม burn นั้นเหยาแบกเหยาเก่งที่สุด แล้วก็เรื่องสุดท้ายถึงแม้ว่าจะอธิบายไปแล้วว่าเหยานั้นเปิดแค่ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเพชรเหลือนะอ่ะคุณควรจะเปิดอะไรเท่าไหร่ และสเปคของคุณนั้นได้อะไรบ้าง จากการเปิดเหยานะครับ ก็ถ้า เอส หนึ่ง สิ่งที่คุณจะได้ก็คือเวลาสังเวยเพื่อนเนี่ยคุณจะได้รับ Attack เพิ่มขึ้นจากตอนแรกเนี่ยได้รับการสืบทอดมาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่ damage เวอร์ไปแล้วก็จะกลายเป็นเวอร์ไปอีกขั้นหนึ่ง ส่วน เอส สาม นี่ก็ให้นึกถึง skill ของ Nox ก็คือศัตรูที่ติด burn เนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น แต่ของ Nox เนี่ย แค่วางไว้เฉยๆศัตรูก็ลดแล้วนะครับ แต่ของเหยาเนี่ยต้องติด burn เสียก่อน ซึ่งณปัจจุบันในเกมของ Path to Nowhere เนี่ยยังไม่มีตัวละครไหนกันสถานะ burn นะครับ แต่ถ้าในอนาคต มันมีตัวละครไหนกันสถานะ burn ขึ้นมาหรือบอสเนี่ย มันก็จะทำให้ เอส สาม นี่ค่อนข้างที่จะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ ส่วน เอส สี่ กับ เอส ห้า ก็ปล่อยคนรวยเข้าไปนะครับ เอส สี่ เนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะบูชายันเพื่อนได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเล่นเกมกันเลยทีเดียว แต่ว่า คุณจะใจจืดใจดำขนาดนั้นเลยเหรอ คุณจะไม่ไม่ยอมให้เพื่อนของคุณสูดอากาศบริสุทธิ์สักนิดนึง มาปุ๊บคุณจะจับเพื่อนคุณกินเลยเหรอ เอาจริงดิ สรุปตัวของเหยาก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าพวกคุณมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะถามมากกว่านี้ก็ ถามมาด้านล่างได้เลยครับผม และสุดท้ายฝากข้อคิดนะครับว่าสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเหยาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าออกแบบมาได้แบบ อืม แต่ว่า แต่ว่าตัวละครที่ออกแบบมาได้
やれやれだぜ。
กว่าเหยาเนี่ยมันก็คือเดเรน เพราะฉะนั้นหากคุณไม่มีเดเรน เปิดเดเรนให้ได้สัก เอส หนึ่ง ก่อนเถอะครับ แล้วคุณค่อยมาเปิดเหยา เอส ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากคนมีเดเรน เอส ห้า เอส หก สิ ไม่ใช่ เอส ห้า นี่หว่า เออว่ะ มันซ้ำหนึ่งตัวนี่หว่า เอส หก ตามนั้นครับ